แต่จริงอยากจะเขียนตัวเดียวนะอยากจะปิดไว้เอาแค่ตัวเดียวแบบนี้
อืม
อยากจะปิดเอาแค่ตัวนี้อะตามหลักอะ เอาเลขตัวนี้เลยอะ แต่ก็ห่วงกลัวเขา มันเคยพลาดบางครั้งก็จะ ขึ้นแต้มลงแต้มเราต้องเขียนตามสูตรของเราอะ
อืม
นะครับมันเป็นอย่างนี้นะตามหลักตามหลักผมไม่ค่อยอยากเขียนเยอะเพราะอยากเขียนแค่นี้ เขียนแค่นี้ตัวเดียวอะ แต่ผมก็มันเคยพลาด พลาดอีกแล้วผมว่า สิบสองอรหันต์มันจะแม่นกว่านิดหน่อยเพราะว่ามันแค่สองตัว เอาวันนี้ผมไม่ฝันเลขนะนอกจากคืนนี้เนอะ เอาโอเคประมาณนี้น่าจะถูกโต๊ดกันทุกคนนะ นะ
อืม
<laughs> น่าจะถูกโต๊ดกันทุกคนนะอย่างน้อยคนละสองกีบสามกีบก็ไม่ไม่ว่ากันนะ ให้แค่นี้ถ้าใครชอบ สองตัวแบบเบาๆ ไปหน้าไป ข้างบนอย่างเดียวนะอยู่ประมาณนี้ นะครับอยู่ประมาณนี้ ไม่เกี่ยวกับล่างเลย เรื่องไม่แน่เขาอาจจะพ่วงล่างก็ได้นะแต่เบื้องต้นเรามองเห็นเป็นทางบน อันนี้เป็นการคำนวณล้วนๆนะ ไม่เกี่ยวกับที่มาของอะไรอะไรทั้งสิ้นคือของเรามันจะเป็นสูตรอย่างนี้อยู่แล้ว เนาะ สามมาหลักหน่วยเลยโอ้เหมือนจะพูดไงมาขนาด
อืม
ผมเขียนหลักสิบอยู่นะ แต่มันก็มาหลักหน่วยได้มันมีบางทางอยู่มันไปอยู่หลักหน่วยเหมือนเดิม มันเหมือนกับดึงเลขล่างมาออกหลักหน่วยบนนะมันเป็นไปได้ ได้ได้ มีบางจุดผมนั่งมองว่าเขาจะมาหลักหน่วยเป็นเลขสามอีกหรือเปล่าถ้ามาเลขสามก็น่าจะเป็น ห้าสามได้ สี่ห้าสามได้อยู่ประมาณนี้ บ้านเลขที่ผมอีกอ่ะ
อืมสอง
สองใบ
สองใบ
คือทุกอย่างมันผ่านการคำนวณแล้วถามว่าถูกไม่ถูกเราไม่รู้หรอก เลขมันมีเก้าสิบเก้าตัวมีพันตัวเนาะ นะนะไม่ไม่ให้ได้เชื่อเราก็ไปตามเหตุผลตามรูปภาพ นะครับ สองใบเนาะจ้ะ ไม่ไปตามรูปภาพตามเหตุผลนะตามแนวคิด แต่ผมก็กว่าจะผมจะตัดสินใจได้ว่าอยู่จุดนี้ผมต้องใช้วิธีคิดหลายอย่างไม่ใช่แค่ แค่บันไดเดินหน้าอย่างเดียวนะไม่มีเหตุผลอย่างอื่นด้วย ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมต้องเดินแบบนี้ แล้วเราต้องใช้อาศัยความคุ้นเคยที่เราเคยทำมาอ๋อมันน่าจะอยู่ประมาณกลุ่มนี้ แสดงถ้าย้อนไปที่เดิมแล้วก็เป็นเลขตัวเก่ามาอย่างน้อยสองตัวเป็นเลขตัวเก่านะไม่เกี่ยวกับออกเมื่อกี้ นะครับตามแนวทางอ่ะ ขอดูกรอบอีกแล้วขอกรอบ อยู่ไหนเนาะปีตั้งแต่ปีใหม่มา หวยเขาจะมาบนล่างจะมีอยู่งวดหนึ่งที่เขาไม่มาเลยแล้วก็นอกนั้นก็บนล่างมาอย่างละตัวดึงขึ้นบนบ้างลงล่างมั่งอย่างละตัว นี่แหละหวยจึงยืน ที่เดิมอ่ะหวยไม่ไปไหนเท่าไหร่ ถ้าใครฝันเห็นเพื่อนเก่าอะไรเก่าๆก็แสดงว่ามีโอกาสว่าเลขเก่ามาจะมาตัวนึง อย่างน้อยอ่ะ ถ้าหกกับสามเราเลือกเอาอะไรแบบนี้
ศูนย์ หกศูนย์หกแล้วงวดที่แล้วปีที่แล้ว
เออ ทีนี้ แปดหกแปดหกห้าเราจะเอาตัวไหนมาตัวแบบนี้ ถ้าเป็นผมก็น่าจะดึงสามกับห้าก็ได้
อืม
ใช่ไหม สามสองมันดังเราก็เอาสามห้าก็ได้ สี่สี่ห้าสาม สองสามห้าอะไรไปแบบนี้ก็ได้เราสลับไปแต่ก็อยู่ในกลุ่มสี่กุมารเหมือนเดิม นะครับ นี่แล้วแต่ชอบนะหกสามศูนย์ หกประตูแล้วแต่ชอบ นะครับแล้วแต่ชอบส่วนตัวผมคือคำนวณคิดให้แล้วล่ะ อย่าไปพูดเยอะ <laughs> เพียงแต่แนะนำเกี่ยวกับเลขฝันเฉยๆอืมอย่าทิ้งกันแล้วกันนะสี่กุมารขอฝากไว้อะทุกคนนะ ติดไปนวมยังไม่เชื่อก็ห้ากีบห้ากีบไป ห้าคูณห้ากีบไปยังไม่เชื่อ
อืม
ติดไปนวมไว้ นะครับห้ามทิ้งเป็นอันขาดนะสี่กุมารผมบอกแล้ว ห้ามห้ามทิ้งห้ามทิ้ง เกิดมาออกสองสี่ห้านี่ก็จบ
<laughs>
ก็ถือว่าได้โต๊ดอยู่
มีสองสี่ห้าอีก
ก็มันอยู่ในสี่กุมารเหมือนเดิม
อืม
เราเขียนอะไรนะ สี่สองห้าแต่ถ้าหวยเขาออกสองสี่ห้ามันก็ได้ไม่เสียหาย คือเลขมันจะกลับไปกลับมาได้ผมไม่ได้เน้นว่า คือผมคิดไปแล้วละ บางครั้งผมก็เขียนเขียนถูกสามตัวบางครั้งก็ถูกโต๊ดนะ สูตรสี่กุมารนะตามประวัติเคยทำมาบางครั้งก็ตรงเป๊ะบางครั้งก็ถูกแค่โต๊ด มันการันตีได้ประมาณนี้นะตามที่แนวคิดที่ผมทำมานะ เนาะ อันนี้คือสไตล์ของเก้าหลักแสนนะ ยังหากรอบไม่เจอกรอบแท้เขายังหาไม่เจออยู่แต่ว่าเอากรอบสำรองไปก่อน แปดหนึ่งศูนย์สองหาแบบนี้ แปดหนึ่งออกไปเลย ออกแปดหนึ่งออกหนึ่งหกหรือเปล่าออกศูนย์ ศูนย์เก้าแล้วมาสองสี่เห็นไหมสามสองสี่ก็อยู่ตรงนี่แหละที่ผมเจาะสามสองสี่ แล้วตัวต่อไปก็น่าจะอยู่ตรงนี้ถ้าดูหลักหน่วยเข้ามา นี่ล่ะ หนึ่งหกเก้าสี่ นี่ถ้าสามารถหลักหน่วยก็ได้ บนนะสามอาจจะมาหลักหน่วยได้ก็ สองห้าสี่ สองสี่สามสี่ห้าสามได้อยู่ตรงนี้ในกรอบหัวอยู่ในกรอบ ถ้าออกมาศูนย์หนึ่งศูนย์สองอะไรตรงนี้ก็ถือว่าง่ายไปเลขล่าง อ๋อสิบสองอรหันต์ ถ้าเป็นตามแนวคิดผมว่าเปิดเฮโลอะสิบสองอรหันต์บนอย่างเดียวไปหน้าเดียวสิบสองตัว จะถูกอยู่ตัวหนึ่ง ถ้าตามแนวคิดผมนะแต่จะถามว่าจะถูกไม่ถูกคือไม่รู้หรอกแต่ว่าเป็นแนวคิดผมที่จะทำประจำอะ แต่ผมอธิบายให้ประมาณนี้ เราจะออกห้าห้าตรงกลางได้ไหมเอาแน่ไม่ได้นะหวย บางครั้งก็ทำเราเดาว่าศูนย์จะมาอาจจะเป็นออกห้าห้าอยู่เลขล่างเลยก็ได้ประมาณนี้ เก้าหลักแสนออก หกเก้าศูนย์ไม่ใช่ออก หกศูนย์เก้า เก้าหลักแสน แล้วข้อมูลศูนย์แปดห้าก็ได้นะได้นะ แล้วก็แปดห้าแปดได้แต่ผมจะเขียนอะไรเดี๋ยวนั่งคิดดูว่าจะเอาอะไรอันนี้ผมบอกปากเปล่าไปก่อนนะ ไม่อยากเขียนหรอกรู้แค่นั้นเอา เอาเผื่อเผื่อมันออกล่างมั่งสักตัวไป แต่ตามหลักว่าถ้าเอามุมทะแยงเป็นห้าหนึ่งแปดนะ แต่ผมก็จะเขียนไปตาม ตามว่า หลักร้อยเขาจะกลับมาที่ห้าได้ไหม แปด เก้าเก้าโอ้ห้าศูนย์แปดก็ได้นี่ ศูนย์สาม ศูนย์สาม ศูนย์สามเป็นไปได้เลขล่างเป็นไปได้บนห้าสามสี่ห้าสี่สามได้สามห้าสี่ได้อยู่ประมาณนี้ได้ เออเขียนอะไรตัวหัว <laughs> ตัดสินใจยากสูนั้นคิดรู้แล้วมาล่างแล้วล่ะ อืม เอาหัวหัวหัว เอาเขียนสักตัวเหอะ เอาหักมุมเอาแบบง่ายๆเหรอ ห้าหนึ่งแปดไป มาหักมุมเอาแต่ผมพูดปากเปล่าไปได้ละ ผมมาห้าหนึ่งแปดไปเป็นหัวไป นั่นหัวเด้อเขียนไปแล้วเลขล่างเดี๋ยวกำลังคิดว่าเจ้าอะไร เลขล่างผมว่ามีศูนย์นะศูนย์แปดคือตัวตรงๆอ่ะ แปดศูนย์ศูนย์แปด ตรงมากตรงประเด็นเลยล่ะ เนาะตรงหัวเขียนแต่ปากเปล่าผมเขียนมีห้าแปดห้า ศูนย์ห้าแปดศูนย์แปดห้า ห้าหนึ่งแปดมีแค่นี้นะผมเลยเขียนห้าหนึ่งแปดนะ ถ้าอันนั้นเป็นการสุ่มผมให้ดูที่ที่ที่ผมคิดแล้วล่ะ นะ ศูนย์สามเป็นไปได้ฝันเมื่อคืนใช่ไหม ก็อาจลดกันแต้มไว้นะลดสองศูนย์สองไว้มั่งเพราะว่าถือว่า ศูนย์อยู่ในอาจารย์เนี่ยมีเลขสองอยู่ ศูนย์สามก็ได้ศูนย์เจ็ดก็ได้ศูนย์หนึ่งก็ได้อยู่ประมาณนี้แต่ถ้าเอาตามตามตรงของเขาเนาะ เอาตามตรงดีกว่า
อืม
เราจะเอาแปดศูนย์หรือศูนย์แปดกันนั่นละเอา
<chuckles>
วัดกันว่าจะเอาศูนย์แปดหรือแปดศูนย์ เพราะเดี๋ยวดูดูคอยหน้าหน้าตัวเลขเราน่าจะเขียนแปดคงไม่หนีอ่ะ